หมายความว่าควรจะอ่านพุทธพจน์ทบทไหนให้คนที่กําลังจะเสียใกล้ใกล้ถึงเวลาแห่งความตายพุทธบทนั้นที่สุดครับมีหลายบทที่พระองค์ตรัสเอาไว้เช่นว,ว่าพระองค์ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจงมีสติและสัมปชัญญะรอคอยการทํากาละนี้เป็นอนุสาสนีของเราสําหรับพวกเธอทั้งหลายให้มีสติมีสัมปชัญญะรอคอยการตายนั่นเองนะ จะตายแล้วใช่ไหมรู้ลมหายใจเข้าไว้สัญญาทำอย่างไรนะก็อธิบายสติปัฏฐาน4อธิบายสติปัฏฐาน4เนี่ยก็คือให้รู้กายเวทนาจิตธรรมสติปัฏฐาน4ี่อธิบายโดยอะไรโดยอานาปานาสตินั่นคือก็กลับมารู้ลมหายใจเข้าออกอย่างที่เอกอังกฤษเขาบอกเนี่ยตรงเป๊ะเลยนะนั่นคือให้กลับมามีสติสัมปชัญญะ ด้วยการเจริญอานาปานสติเอาพระนั่นคือสอนอานาปานสติก็ไดนะ้สอนให้จิตอยู่กับกายก็ได้กายยคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่านชนเหล่านั้นไม่หลงลืมนะเนี่ยกรอดผูผู้ตายไปเรื่อยๆนะว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าให้วางจิตอยู่กับกายก่อนสิ้นชีวิตนะให้อยู่กับลมไว้ลมหายใจนี้เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายนะ บอกอยู่กับลมไว้นะการที่เราจิตอยู่กับลมเนี่ยนั่นคือจิตเนี่ยไม่ไปสร้างการเกิดในนามธรรมอีก3าตัวนะและในที่สุดเมื่อจิตดับจากกายไปเนี่ยวิญญาณจะหาที่ตั้งอาศัยไม่ได้นะเมื่อกายแตกทำลายจิตจะหลุดพ้นเพราะไม่สามารถปรุงแต่งรูปนามขึ้นมาได้